ดีใจนำ 12 ล้าน 30 ล้าน 12 ล้าน 30 ล้าน 593 ผู้ใดเป็นแสน ได้เงินแสน ได้เงินล้านเด้อพี่น้องเด้อ เอฟซีเด้อ เข้ามาเบิ่งไลฟ์สด ติดตามงวดนี้ อ.ศักดิ์สิทธิ์งบหน่อยรัฐบาลไทย อ.ศักดิ์สิทธิ์งบหน่อยรัฐบาลไทย เฮาให้แนวทางสามตัวแตก เหมือนเดิม 16 มิถุนายน
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สิเอาเงินล้านกันนะ ก็บ่มีปัญหาครับผม 1 มิถุนายน ปี 2567 นี่ อ.ศักดิ์สิทธิ์ยังให้แนวทางเด่น 167 เดี๋ยวเบิ่งปู่สิจับชุดให้เพิ่น ปู่มา ปู่สิได้ถามปู่ว่าตัวใด เอฟซีเฮาจะได้รับทรัพย์ก้อนโต นะ รับทรัพย์ก้อนโตได้เงินแสนแน่นอน ปู่ว่าสองตัว รับทรัพย์เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ รัฐบาลไทยเฮาปู่ให้เงินล้านแน่นอนงวดนี้ ชุดสองใบ 12 ล้าน เบิ่งหนึ่ง 593 593 เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่
มีตัวใด
เด่นที่สุด 167 สามตัว
เดี๋ยวปากกาเป็นหยังคือบ่มีหมึก
ไม่ต้องกลับ ไม่ต้องกลับ
ครับ อาจารย์เว้ากับพี่กับน้อง เว้าให้เพิ่นฟังซะก่อนครับ ตัวเลขเฮาจังโชว์ให้เพิ่นเบิ่งครับ
คือไม่ต้องกลับ 167 เป็นเลขเด่นของ อ.ศักดิ์สิทธิ์งบหน่อยรัฐบาลไทยเฮา ชัดอยู่ดีอยู่มือเฮา คืองวดก่อนนี่ให้ 593 ตรงๆ อ.ศักดิ์สิทธิ์ให้ตัวไหน 78 จังหวัด อาจารย์ 78 จังหวัด อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ อ.ศักดิ์สิทธิ์งบหน่อยรัฐบาลไทย ให้หวยแม่นที่สุด 593 593 รับทรัพย์ทันที
เอางวดมื้อหนึ่งให้ 593 สิครับ
593 เลขแตก 593 อยู่จังหวัดชัยนาท
ครับ
โอ้ เลขแตก
โอ้
เลขล่างออก 42
โอ้ เลขแตก เลขแตกครับ เข้าใจแล้ว
งวดก่อนนั้นผมมา 593 บัดนี้เอฟซีอยู่บ้านมาถามผมมาได้เงินหมื่น อ.ศักดิ์สิทธิ์ตามเลข อ.ศักดิ์สิทธิ์ได้เงินหมื่น เข้าใจว่าพี่แอดมิน
ครับ
บางคนตามก็ได้เงินแสน เพราะมันเข้าตรงๆ 593
จ้ะ
ให้ตาม อ.ศักดิ์สิทธิ์งบหน่อยรัฐบาลไทย เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ รับทรัพย์ทันที ให้มาแล้วเลขงวดนี้ ให้เงินล้าน
ครับ
เพราะเป็นหยังค่อยจะให้เงินล้าน เอฟซีผู้เพิ่นได้เงินแสน เพิ่นสิอยากได้เงินล้านนำ อ.ศักดิ์สิทธิ์ งวดวันที่ 16 มิถุนายน ปี 2567 อ.ศักดิ์สิทธิ์คิดตัวเลขออกมาแล้ว ได้ชุดเดียวตรงๆ 167 3 ตัว 167 วงกลมให้พร้อมเรียบร้อย หลงทางเสียเวลาหลงติดยาเสียอนาคตรักในหลวงห่วงลูกหลานร่วมต้านภัยยาเสพติด593 ตรงๆหรือเสียเอา6ตัว10ชุด2ใบ12ล้าน เสียเอา6ตัวตรงๆ ชุด5ใบก็30ล้าน
เอาหกตัวก็ได้เด้ออาจารย์บอกพี่น้องเพิ่นโลดครับ
แต่ว่าปูไว้บอก ปูให้บอกปูให้บอกตามตัวตรงไม่ต้องกลับ
ปูว่าให้บอกมันบ่ครับ
ปูว่าบ่ให้กลับ
ฟันธง
16มิถุนายนปี2567นี่ปูไว้กลับ ก่อนลอตเตอรี่สิหมดวันที่16มิถุนายนปี2567ลอตเตอรี่หมดแน่นอน
พร้อมพี่น้อง ครับ
หมดแน่นอนลอตเตอรี่เฮาให้ลอตเตอรี่ลงไปลงทุน68ล่าง
68ล่างตัวเดียว โอ้ยพี่น้อง FC ครับ
ผมเดี๋ยวผมจะ
งวดนี้ นี่แหละคือจุดดีจุดเด่นของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ฟันเม็ดเดียว ถูกคือถูกผิดคือผิดว่าสันเพิ่นว่า
ปูว่าให้เล่น98ก็ต้องกลับหัว
บ่ต้องกลับมันบ่ครับ
68ตัวเดียวตัวเดียว
นิ่งๆนะค่ะอาจารย์เพราะว่าเพิ่นว่า เพิ่นอยากเห็นตัวเลขนิ่งๆ
อสักชิดงบหน่อยรัฐบาลไทยเฮาให้ FC ด้วย593 593เมื่อนี้ปูให้มาเด่น167ปูตัดให้แล้ว เด่นที่สุดที่17บน ไม่ต้องกลับไม่ต้องเล่นล่าง บนคือบน ล่างคือล่าง
อาจารย์นิ่งๆจักหน่อยเพิ่นแคปหน้าจอไว้ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากแคปหน้าจอ
ครับขอนิดนึงนะครับ167 3ตัวบนนะครับตัดออกมาก็มี61 17แล้วก็67ครับ ชุดล่างนะครับบ่มีชุดคือตัวเดียวครับล่างมีตัวเดียวคือ68 68ตัวเดียวครับเม็ดเดียวครับ อันนี้คืออาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ถูกคือถูกผิดคือผิดครับ งบน้อยรัฐบาลไทยครับอันนี้คือฉายาของเพิ่นนะครับ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยให้หลายตัวนะครับแต่เคยเข้ามาหลายแล้วครับ ถ้าพี่น้องย้อนไปเบิ่งคลิปของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เก่าๆกับ ถึกจนนับว่าถ้วนคือกันครับอันนี้คืออาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ครับ
เอางวดนี้พี่แอดมินงวดนี้สิได้เงินล้าน
วันนี้บ่อาจารย์
งวดนี้แหละสิได้เงินล้าน16มิถุนายนปี2567ออกจากคิดให้เลขมา
เฮ็ดจังได๋สิได้เงินล้าน
แนวทาง 78 จังหวัดแม่นที่สุด ให้ซื้อตัวผมบอก
ซื้อตัวที่อาจารย์บอกเด้อพี่น้อง
3 ตัวตรงกันมัก3ตัวตรงๆให้เล่น167
167เม็ดเดียว
61
167 761 ซับหน้าซับหลังบ่อาจารย์ คือว่าตรงๆ มึงนึงหั่น
เอฟซีบางท่านกันมักตรงๆ ก็ขึ้น 167 แต่ว่าปู่ตัดให้เด่นสองตัวขึ้น 17 นี่ มาแน่นอน มาแน่นอน รับทรัพย์ก้อนโตเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่
ครับ
รัฐบาลไทยเฮา 16 มิถุนายน เลขล่าง 68
บ่ขึ้น บ่ลง ตัวเดียว
68 หัวบ่ต้องกลับ เหมือนทุกเที่ยว ทุกเที่ยวจะกลับ 6 เป็น 6090 6090 อยู่นั่น เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ รัฐบาลไทยถ้าโดนก็ 90 60 90 60
แต่งวดนี้
593
งวดนี้บ่มีครับ
ที่มาแปลกแน่คือออกอยู่ชัยนาท ออก 42
ครับ
รับทรัพย์ก้อนโต เอฟซีหลายท่านรับทรัพย์ก้อนโตได้เงินหมื่น อยากได้เงินแสน ได้เงินแสน อยากได้เงินล้าน งวดนี้ อ.ศักดิ์สิทธิ์เลยให้ปู่บอก 17 ตัวเดียว
17 ตัวเดียว
ใส่ซื้อง่ายๆ กันผู้มา เอฟซีบางท่านอยากซื้อง่ายๆ ซื้อ 17 ตัวเดียว วันนี้เลขล่างลอตเตอรี่รัฐบาลไทยเอาออกมาจำหน่ายแล้ว ให้ซื้ออยู่ 68
อาจารย์ขอ
ไม่ต้องกลับ
อาจารย์ขออนุญาตถามได้ว่าปู่ใดที่มาหา มาบอกตัวเลขอาจารย์นะครับ
ปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รักษาอาจารย์อยู่นี่ล่ะ ที่ขึ้นคู่อยู่ทุกมื้อทุกมื้อที่ให้เอฟซีเฮารวยทุกงวดทุกงวด
แต่ว่าบ่สามารถที่สิบอกได้มัน
บ่ให้บ่เอ่ยชื่อ เพราะว่าเป็นปู่ของอาจารย์เอง เป็นปู่ของอาจารย์เอง บ่เอ่ยชื่อท่าน
เป็นผู้ที่คุ้มครองอาจารย์เนาะครับเนาะ
คุ้มครองอยู่ ให้ตัวเลขแนวทางให้เอฟซีเฮารวยเรื่อยๆ งวดนี้ก็สิรวย สิได้ 12 ล้านแน่นอน 30 ล้านแน่นอน ว่าง่ายผู้ได้เงินหมื่นก็สิได้เงินแสน ก็ยังบ่เข้าใจ ได้มาแล้วค่อยเว้าได้ ว่าศักดิ์สิทธิ์งบหน่อย รัฐบาลไทย เอฟซีถาม ผู้อยากได้เงินแสนสิเอาเงินล้าน งวดวันที่ 16 มิถุนายน ปี 2567 อ.ศักดิ์สิทธิ์ก็เลยเป็นเลข มีเลขเด่นให้สุดตัว สามตัวตรงไม่ต้องกลับ 167 แต่ว่าเลขที่ปู่ตัดให้คือ 17 68